ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวก็ จะต้องไปผ่านตม.แล้วก็ ศูนย์ไปรับกระเป๋า แล้วค่อยออกไปข้างนอกเพื่อตรวจโควิด วันนี้ยังอีกยาวไกล ง่วงมากตอนนี้ แบบสี่ชั่วโมงเองอะ ถึงละ ไวไปนะ ยังไม่ทันได้นอนเลย สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผม ตอนนี้นะฮะ เราก็มาอยู่กันที่โซลเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากที่ไม่ได้มากี่ปีอะตั้งแต่ธันวาปี สองพันสิบเก้า นะฮะ จนตอนนี้กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เข้าไปแล้ว เพิ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีนะฮะ ที่เราได้มาที่นี่ก็คือคิดถึงมาก มีหลายอย่างให้อยากทำแล้วก็อยากช้อปปิ้งมากๆ คือวันแรกที่เรามาถึงเนี่ยนะก็คือเสียตังค์ไปแล้วมากมายนะฮะ แบบ ไม่ได้ทันคาดคิดเลย เข้าร้านแรกก็เสียตังค์ไปหลายพันแล้วอะเออ <laughs> เพิ่งมาถึงโซลเมื่อวานนี้เลย วันนี้เราก็เลยอยากจะมานั่งไล่เรียงบอกทุกคนกันว่า ถ้าเกิดเราจะมาเกาหลีในช่วงนี้นะฮะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ เราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง และต้องมีเอกสารอะไรบ้างในการเข้าประเทศนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปไล่ทีละอย่างกันเลยดีกว่านะว่าแบบเอกสารมันต้องอะไรยังไงต้องเตรียมอะไรยังไงก่อนมานะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือจดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวขอเปิดโพยสักครู่หนึ่งนะฮะ อย่างแรกเลยตั้งแต่ก่อนที่เราจะจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเราจะต้องเข้าไปลงทะเบียนเพื่อขอ K-ETA นะฮะ K-ETA คืออะไรมันจริงๆ พอเข้าเว็บไซต์ไปเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆกึ่งๆการขอวีซ่าแหละ แต่เหมือนแบบขออนุญาตเข้าเกาหลีในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง K-ETA เนี่ยก็คือย่อมาจาก Korea Electronic Travel Authorization นั่นเองนะครับ เวลาขอ K-ETA เราก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์นี้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างด้วย แล้วก็ก็คือตามนี้เราจะแปะไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใน description ด้วยนะ เข้าไปกดตามลิงก์อันนั้นกันได้นะครับ ซึ่งการกรอก K-ETA เนี่ย แต่ละคนก็จะได้ผลต่างกันนะ บางคนอาจจะผ่าน บางคนอาจจะไม่ผ่านอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องคอยเช็คดูนะว่าแบบเขาจะส่งอีเมลกลับมาเมื่อไหร่นะฮะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยเราของของเราเองเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่กี่วันประมาณ สาม วันได้มั้งเราขอ เออ น่าจะ สาม วันก็ได้เลย เขาก็จะส่งผลมาในอีเมล แล้วก็สามารถเข้ามาเช็คกลับเข้ามาเช็คผลได้ในเว็บไซต์เดิมนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ขอ K-ETA ไปแล้วมันไม่ผ่าน สามครั้งติดกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเว้นช่วงนะฮะจากสามครั้งใช่ปะเราก็ต้องเว้นไปหกเดือนเลยกว่าจะขอได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าจากที่ไป research มานะเขาบอกว่าใครที่ขอ K-ETA ไม่ผ่าน สาม ครั้งเนี่ยสามารถไปติดต่อกับสถานทูตที่ไทยโดยตรงได้เลยนะฮะเพื่อขอวีซ่าท่องเที่ยวเนาะทีนี้พอขอ K-ETA เสร็จเรียบร้อยเราได้ผลออกมาได้แบบว่ารับรอง ซึ่ง K-ETA ที่เราขอมาเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ได้ สอง ปีนะฮะถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี plan ชัดเจนจะมาเกาหลีนะก็สามารถขอได้ แล้วก็สามารถใช้อันนั้นนะเดินทางได้ภายใน สอง ปีนั่นแหละอืมก็ขอไว้ก่อนก็ดีนะฮะ ขอทิ้งไว้เผื่อๆเนาะ
เพิ่มเติมเล็กน้อยนะฮะสำหรับ K-ETA ที่บอกว่ามีอายุ สอง ปีเนี่ยก็คือเราสามารถเดินทางกี่ครั้งก็ได้ภายใน สอง ปีนะครับผมเราไม่ต้องขอใหม่สมมติเราไปเกาหลีเดือนกรกฎาแล้ว หนึ่ง รอบใช่ไหมเดือนสิงหากันยาเราอยากจะไปอีก เราก็ไม่ต้องขอใหม่นะเราใช้อันเดิมได้เลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งตอนที่เราเข้าไป apply ขอ K-ETA เนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อย กว่าบาท สามร้อย นิดๆเนาะ
หลังจากที่เราได้ K-ETA มาเสร็จสรรพได้แบบว่าเอกสารมาเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถไปจองตั๋วเครื่องบินไปจองทริปได้ตามปกติเลยนะฮะ ทีนี้เอกสารอื่นๆจะต้องมีอะไรบ้าง อย่างที่สองนะฮะที่เราจะต้องใช้ในการเข้ามาเกาหลีก็คือ สิ่งที่เราต้องจัดการจัดแจงตัวเองก่อนที่จะบินนั่นเองนะฮะ เราจะต้องไปตรวจ เอ ที เค ก่อนขึ้นบินจากณวันนั้นนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะบินอ่ะเราจะต้องเข้าไปกรอกสิ่งที่ชื่อว่า Q-Code ทุกคนก็จะเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งในการเข้าเกาหลีเหมือนกัน ก็เช่นเคยฮะ เดี๋ยวเราจะแปะ Link เอาไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ Q-Code วิธีการขอเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลว่าเราจะเดินทางเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องอัปโหลดผลตรวจ เอ ที เค แบบ professional use เราไม่สามารถตรวจเองที่บ้านได้นะ เราจะต้องไปที่โรงพยาบาลหรือว่าอย่างที่สนามบินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยเขาก็มีให้ที่ให้ตรวจนะฮะ อย่างของเราอย่างเงี้ยไปตรวจที่สุวรรณภูมิก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ง่ายๆ คือเหมือนเราโดนขู่มาว่าคนเยอะมากอะไรอย่างงี้ อาจจะต้องเข้าแถวนานนะฮะ ไฟล์บินเราอ่ะมันคือตอนตีหนึ่งกว่าๆ แต่ว่าเราไปถึงสนามบินตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน คิดว่าคนจะเยอะอะไรเงี้ย เราก็เลยไปก่อน อืม แต่ก็อย่างที่เห็นเดี๋ยวเราจะแปะให้ดูว่าจริงๆแล้วที่ตรวจ เอ ที เค ที่สุวรรณภูมิอ่ะคนมันเยอะ ก็ก็เยอะประมาณนึงแหละ แต่ก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะฮะ ประมาณไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ได้ผลมาแล้ว แค่แบบไปถึงเข้าแถวต่อคิว จ่ายเงิน แล้วก็เข้าไปตรวจ แล้วก็รอผลนะฮะ รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะทุกคน
นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึง จุดตรวจ เอ ที เค Professional Use ซึ่งแบบว่า คนเยอะอยู่จำนวนหนึ่ง ตอนนี้คืออยู่ประตูที่เจ็ดแบบนี้ อะไรอ่ะไอ้เหี้ยแว่นก็เหมือนกัน
ไม่เหมือนเหมือนเนาะ
หมายถึงทรงเหลี่ยมๆเหมือนกัน เมื่อกี้เขี่ยเป็นไงบ้างจ๊ะ
สมองหลุดไปแล้วค่ะ
แต่คือเขี่ยวไวมากอะ
เสียไวมาก
เขี่ยแบบ
น่ากลัวมาก
ไม่ถึงหนึ่งวินาทีก็คือเสร็จแล้วจ้า เราก็ต้องมานั่งรอผลอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าได้เมื่อไหร่เนาะเขาไม่บอก เขาบอกให้มานั่งรอเฉยแถวยาวมากนะทุกคน แถวยาวมาก แต่ว่าตรงนี้นะฮะ เป็นแถวที่เป็น mobile check-in online check-in มาแล้วก็สั้นกว่า อันนี้คือที่ไม่ได้แบบ online check-in อันนี้ online check-in มาแล้ว Hi ฝรั่ง หัวเทามาเชียว
อะไรนะ
หัวเทามาเชียร์ก็พอเพื่อนอยู่อะ
เออจริงสีเดียวกันเลย
เรามาสู้กัน
มีหัวดำคนเดียวในแก๊งอะ
เออ นั่นดิ ไม่เข้าพวก เข้ามาข้างในแล้วจ้า ก็คือตั้งใจจะมาดมน้ำหอมข้างในนะฮะ แต่ตอนนี้สภาพคือเหี้ยมากคือมาตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ตอนนี้สี่ทุ่ม ไม่ทำอะไรเลย มาทำไมไม่รู้เร็วๆ งงเหมือนกัน อยากจะแนะนำทุกคนว่าอย่างเมื่อกี้คือถ้าเกิดเช็คออนไลน์มาก่อน ก็จะแถวก็จะสั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คออนไลน์เช็คอินออนไลน์มาก่อนนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปดมน้ำหอม <laughs> เริ่มช้อปปิ้งกันได้ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเปิดแล้ว ไม่เหมือนปีที่แล้วที่เรามาแล้วไปอเมริกา
หลังจากที่เราได้ผลของ เอ ที เค มาเนี่ย เราก็ต้องเอาผลเนี้ยถ่ายรูป เราเราใช้วิธีการถ่ายรูปเลยครับ เราจะได้ใบมาเป็นใบแบบปริ้นออกมานะฮะ เราก็เลยถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดรูปอันนั้นนะขึ้นไปในเว็บไซต์ เพื่อที่จะขอ Q-Code พออัปโหลดเสร็จกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้เป็น คิว อาร์ code มาทุกคน เพื่อที่จะเอามาใช้ตอนถึงเกาหลี เพราะว่าตอนบินถึงเกาหลีเนี่ย มันก็จะมีช่องแยกให้เลยว่าแบบช่องนี้คนที่ไม่ได้ทำ Q-Code มา ช่องนี้คนที่ทำ Q-Code มา แล้วก็เดินไปช่องที่ทำ Q-Code มา เราก็ยื่น Q-Code ให้เขาสแกนจบทุกอย่างรวดเร็วว่องไวมากๆนะฮะ เหมือนเป็นอีกด่านหนึ่งก่อนที่เราจะไปเจอตมนั่นเอง ทีนี้เรายังไม่จบกับ Q-Code แค่นั้นทุกคน ถึงเราจะตรวจแล้วเป็น negative ก่อนบินใช่ไหม แต่ว่าพอถึงเกาหลีปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปเราจะต้องไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกทีหนึ่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งพอเราลงเครื่องผ่านตมอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องไปตรวจเลยทันที ซึ่งมันก็ง่ายๆแหละ เพราะว่าที่ให้ตรวจมันก็อยู่หน้าสนามบินเลยนะฮะ อย่างเราอะลง Terminal หนึ่งใช่ไหม มันก็จะมีที่ให้ตรวจอยู่ตรงประมาณตรงประตู เจ็ด ประตู แปด อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดเข้าไปในเว็บไซต์ที่เราจะแปะไว้ตรงนี้ อื เข้าไปแล้วก็จองคิวในการตรวจได้เลยนะฮะเขาก็จะมีเป็นสล็อตเวลาให้เราเลือกว่าเราจะไปตรวจกี่โมง อะไรอย่างนี้เนาะมันจะเป็นสองสองฝั่งด้วยกันนะฮะ East กับ West มั้งรู้สึกเออซึ่งมันแบบห่างกันนิดเดียวแหละ ก็เลือกอันไหนก็ได้นะฮะ จริงๆ คือสามารถ walk in ได้นะ แต่ว่าจากที่เราไปเจอมาเนี่ย เพราะว่าเราจองไปก่อนเราก็สามารถเข้าคิวที่จองมาแล้วได้เลย แต่ว่าจากที่เราเห็นคิวที่เป็น walk in ก็อาจจะมีคนยืนรออยู่จำนวนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจองไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเร็วกว่า ซึ่งวิธีการจองของเราก็คือพอลงเครื่องปุ๊บ ผ่านตมอะไรเสร็จสรรพเราก็กดจองในเว็บไซต์นั้นเลยทันทีนะครับ ก็เช่นเดิมเดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ให้ใน description นะว่าเข้าไปจองเว็บไหนนะครับ
โอ้ตอนนี้นะฮะกำลังจะเดินไปตรงหน้าประตู เจ็ด ของ Terminal หนึ่งเพื่อที่จะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ กันนะจ๊ะ เมื่อกี้เราก็จองในเว็บไปเรียบร้อยแล้วตอน เก้าโมงสี่สิบห้าเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่จองไว้แล้ว เดี๋ยวเดินไป ตรวจโควิดกันอีกรอบหนึ่ง รอบที่ร้าน อยากกลับไปแบบว่าล้างหน้าล้างตาแล้วว่าตอนเนี้ย หน้าเอือดไม่ไหว พอออกจากประตูเจ็ดแล้วมันจะมีทางม้าลายอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ คิดว่าที่เราจะต้องไปตรวจโควิดคือตรงนู้นที่มันจะมีแบบว่าป้ายเขียวๆเขียนว่า East กับ West ตรงนั้นเนาะ น่าจะใช่ เดี๋ยวลองเดินไปดูกัน นี่มี East กับ West ก็คืออยู่ใกล้กันมาก อันนี้คือ สองอันนี้นะฮะ เมื่อกี้เราจองไปน่าจะเป็นอันนี้ คิดว่าใช่ คิดว่าที่เราจองไปเกินนี้
ทีนี้พอเราตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เสร็จใช่ไหมเราก็จะต้องจ่ายตังค์เพราะว่าคลินิกอันนี้เนี่ยต้องเป็นแบบคลินิกเวอร์ชันเสียตังค์นะฮะเราก็จ่ายไปประมาณไม่ต้องประมาณละจ่ายไป แปดหมื่น วอนนะครับเสียตังค์เยอะเล็กน้อยนะครับสำหรับทริปนี้มันค่อนข้างแบบว่ามีหลายจุดให้ต้องเสียตังค์แต่ว่าก็อยากมาเที่ยวเนอะทำไงได้ใช้เงินแก้ปัญหาเท่านั้นนะฮะพอจ่ายตังค์เสร็จเข้าไปตรวจ swab ปกติเลยใช้เวลารวดเร็วมากคือเขาแทงเร็วมากทุกคน เขาเข้าไปปุ๊บๆเสร็จแล้วก็มีความเจ็บนิดนึงแหละเออแต่ว่าก็โอเคอยู่นะฮะเริ่มชินแล้วพอเราตรวจเสร็จเรานัดคิว swab ตอน เก้าโมงสี่สิบห้า เออเราลงคิวไว้ตอน เก้าโมงสี่สิบห้า เสร็จสับอะไรเงี้ยแป๊บเดียวหลังจากนั้นก็คือสามารถเดินทางเข้าเมืองได้เลยนะครับแต่ว่าในกฎของเขาเนี่ยก็คือต้องกักตัว อยู่ในเขตบริเวณโรงแรมจนกว่าจะได้ผล พี ซี อาร์ อันนี้ออกมานะฮะซึ่งของเราอ่ะค่อนข้างไวกว่าเราจะทำนู่นทำนี่เสร็จใช่ปะพอตรวจ พี ซี อาร์ เสร็จเราก็ไปแบบกลับเข้าไปใน terminal แล้วก็แต่งตรงแต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งรถไฟนะฮะเพราะตอนนี้ช่วงเนี้ยไม่มี bus แล้วอะงงเหมือนกันเราพักอยู่เมียงดงแล้วก็ไม่มี bus มาตรงนี้เออเราก็เลยต้องขึ้นรถไฟก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับในการเดินทางจากสนามบินมาที่เมียงดง พอเราเดินทางมาถึงโรงแรมปุ๊บเปิดเช็คในมือถือประมาณเที่ยงเที่ยงถึงโรงแรมประมาณเที่ยงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเปิดเช็คในอีเมลเขาจะส่งผลมาในอีเมลของเรานะฮะก็ได้รับผล พี ซี อาร์ เป็นที่เรียบร้อยพอดีเป๊ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกักตัวอีกต่อไป แค่การเดินทางจากสนามบินมาถึงโรงแรมก็คือแค่นั้นแหละนะทุกคนผลได้ไวกว่าที่คิด เพราะว่าตอนแรกตอนที่ตรวจเสร็จอะเขาบอกว่าจะได้ประมาณบ่ายสามแต่จริงๆแล้วพอถึงพอพอเที่ยงปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ผลมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถึงโรงแรมปุ๊บฝากของแล้วก็ออกเที่ยวได้ทันทีเลยอ่าลืมบอกไปว่าพอได้ผลเสร็จไม่ได้แค่นั้นนะ จากในอีเมลที่เขาส่งเป็นอ่า พี ดี เอฟ ไฟล์มา เราก็ต้องเซฟ พี ดี เอฟ ไฟล์นั้นนะเพื่อที่จะอัปโหลดขึ้นไปในเว็บไซต์ของ Q-Code เช่นเดิมเว็บเดิมเลยนะฮะ แต่เหมือนลิงก์จะคนละอันกัน เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของอันที่ไว้อัปโหลดผล พี ซี อาร์ ให้อีกทีหนึ่งละกัน เดี๋ยวเราจะไล่เลยใน description ลงไปดูได้ว่าแบบมีลิงก์เว็บไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เอกสารที่เราปริ้นมาทั้งหมดเผื่อๆเนาะเผื่อแบบให้ตอมงตอมออะไรเงี้ย เราก็ปริ้นตั๋วเครื่องบินปริ้น โรงแรมที่เราจองไปนะครับ แล้วก็ K-ETA ปริ้น Q-Code ไม่ต้องปริ้น <laughs> Q-Code คือทำที่สนามบินก็เลยไม่มีที่ปริ้นนะ ตั๋วเครื่องบิน โรงแรม K-ETA แค่นี้เลยทุกคนเราไม่ปริ้นอะไรมาเยอะแยะเลย อืม เราปริ้นมาแค่นี้จริงๆ สายการบินที่เรานั่งมา พอดีว่างงเหมือนกัน ไม่ค่อยมีคนไทยมาสายการบินนี้หรือไงไม่รู้ แทบไม่มีคนไทยอยู่ใน flight ส่วนใหญ่จะเป็นคนเกาหลีหมดเลย เพราะฉะนั้นตอนที่เข้าตมแถวไม่มีเลย มีคนก่อนหน้าประมาณ สองสาม คนที่เหลือก็คือแบบพวกเราเพื่อนเราหมดเลย เออ แล้วก็เข้าไปคุยกับตมอะไรเงี้ย ไวมากเขาไม่ถามอะไรเลย แต่ว่าเพื่อนเราโดนถามว่าแบบมาทำอะไร แล้วคือตมที่เพื่อนเราเจอเป็นคนที่พูดภาษาไทยได้ก็คือถามว่าแบบมาจากไหนครับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มาจากไหนกะ
<laughs>
มาทำอะไรกะ
พูดภาษาไทยกับเพื่อนเรา คือทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเกิดว่า เลือกสายการบินนี้นะ คิดว่าอาจจะเป็นที่สายการบินด้วย อาจจะเป็นที่หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าที่เราเจอ my experience my personal experience คือเข้าง่ายมาก ไม่ได้แบบน่ากลัวอย่างที่คิด ก็ประมาณนี้ทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะแบบช่วยให้ทุกคนได้ข้อมูลมากขึ้นในการเข้าเกาหลีในช่วงนี้นะฮะ ก็ยังเป็นช่วงที่มีโควิดระบาดอยู่เนอะแล้วช่วงนี้ก็เหมือนกับมันพีคขึ้นมาอีกแล้วด้วย เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะอยู่บนเครื่องบินหรือว่าออกมาท่องเที่ยวในเกาหลีเนี่ยก็ต้องระวังตัวเต็มที่นะฮะ อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่แมสตลอดด้วยนะจ๊ะ ถึงเขาจะบอกว่าไม่ต้องใส่แล้วก็ตาม แล้วตอนนี้เป็นหน้าร้อนใส่แมสอึดอัดมาก แต่ว่าเออเราก็คงต้อง save ตัวเองต่อไป ยิ่งมาเที่ยวอย่างเงี้ย จะมากักตัวมารักษาตัวในต่างประเทศมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองกันดีๆนะฮะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่มาดูคลิปนี้จนจบนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยว episode ถัดไปเราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมคอยติดตามกันให้ดีนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย